โอเคฮะ วันนี้มาอยู่กับเกมผีวัยเด็กก็คือเกมไอเฮียอะไรสักอย่าง ซึ่งผมได้เล่นชนะไปแล้วใช่ไหม ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่านั่นคือวิธีการชนะที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาลองเล่น speedrun ดูนะครับ ซึ่งมันจะมี achievement อยู่มั้ง คือเป็น achievement นี่นะครับ เป็น run for your life นะครับ win in less than 10 minutes นะครับ ซึ่งเป็นไปได้ไหม ผมว่าเป็นไปได้แต่อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ความเข้าใจสำหรับเกมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นฮะผมจะมาลองเล่น speedrun เกมนี้ดู ถามว่าผมมีความสุขกับการทำสิ่งนี้ไหม ผมว่าผมไม่นะ แต่ว่าเราจะมาลองทดสอบชีวิตตัวเองนะครับ ว่าเราจะ สามารถ ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้หรือเปล่า เราต้องทำให้เร็วที่สุดเนาะ เอาจริงผมมีแผนที่อยากจะ เริ่มจากข้างล่างก่อนนะ เมื่อกี้ผมออกมาจากตรงไหนออกจากนั้น คือข้างล่างเนี่ยเงินก็เยอะนะครับ ข้างบนเงินก็เยอะนะ เหมือนมันจะขึ้นมาแล้วนะ ได้ยินเสียงมาแล้ว สั่นๆมาแล้ว ตอนนี้ได้5แล้วนะ ไม่รู้ว่ากี่นาทีแล้วนะ มันไม่บอกเนาะ ดูก่อนนะครับว่ามันลงหรือมันขึ้นนะ มันน่าจะลงนะผมว่า เอาจริงๆผมคิดว่าผีเกมนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ คือมันขึ้นอยู่กับตัวเรามากกว่าว่าเราจะกลัวหรือเปล่า จะขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างเนาะ ข้างบนเนี่ยเงินเยอะนะ ผมว่า พอเราเก็บข้างบนเสร็จใช่ไหม เรามีเลื่อย เราก็เข้าประตูไป แล้วก็วาร์ปลงไปข้างล่างทันที อันนี้มี3 1 2 3ได้11ละ เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนกำลังจะขึ้นมานะ น่าจะมาทางผมนี่แหละ อยู่ตรงนี้มีอีก2นะครับ พระเจ้าเอ๋ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ไม่กลัวเว้ย กูไม่กลัวมึงหรอกไอ้สัตว์ เราจะหันตรงนี้ได้ใช่ไหม ตรงนี้ได้ขึ้นไป แล้วเราก็จะ ลงประตูมิติด้านล่าง แล้วเราจะวิ่งลงไปข้างล่างเลย อ้าว แล้ว ไอ้เหี้ยมันไม่เหมือนตอนแรกที่เล่นวะ คือตอนแรกที่ผมเล่นมันสุ่มผมไม่ใช่มาตรงเนี้ย แต่ว่าก็ไม่ถือว่าแย่ฮะ ไม่รู้ว่ามันจะลงมาหรือเปล่านะ ตรงนี้มีค่อนข้างเยอะนะจำได้ ขาดแค่อีก2ฮะ เหมือนสั่นแล้วนะ ขอก่อนเดี๋ยวเพิ่ง ขาดอีกอันเดียวนะฮะ เอ๊ะมันอาจจะไม่เท่าไหร่ป่าวะ คอนเทนต์เฮียเนี่ย มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยผมว่าจะจบแล้วปะเนี่ย กี่นาทีวะ Oh no it's bad her I'm not sure ช่างแม่ง ฮะ3 นาทีผมจบได้ใน3 นาทีเว้ย เป็น <laughs> ไปได้ ว้าว เออง่ายเนาะแต่มันเป็นโหมด normal ไง อ๋อมันมี <laughs> มันยังมีมึงยังให้กูแค่2 ดาวเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้เหรออ่ะ จบง่ายว่ะเออก็ ถามว่าผมจะเล่นในโหมดที่มันยากกว่านี้ไหมก็ ไม่เล่นนะฮะกูออกเกมเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> ไม่พอก็ปลดล็อกตัวเองนะ ถือว่าทำได้ดี